อ
มากันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างนะฮะต้องบอกว่านี้มีการถูกพูดถึงกันในโลกโซเชียลมาสักระยะสักหลายวันเกือบอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะฮะ เรื่องของครูเต้ยอภิวัฒน์นะฮะที่อยู่ดีๆคือก่อนหน้านี้คนก็จะเปรียบเทียบว่าครูเต้ยอ่ะเขาจะไปเหมือนหน้าเหมือนคุณท็อป
อืม
Lazyloxy นะฮะแต่ล่าสุดอยู่ๆครูเต้ยงานเข้าถูกด่านะฮะซึ่งสาเหตุก็จากความหน้าคล้ายกับแรปแรปเปอร์หนุ่มนะฮะท็อปเล็กซี่
ฮะ
เลซี่ล็อกซี
เลซี่ล็อก่ซี่ท็อปเลซี่ล็อกซี่คือหน้าเขาคล้ายๆกันผิวขาวด้วยเหมือนกันนะครับ
โทษทีฮะ
ก็คือ เรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดจากที่ท็อปเลซี่ล็อกซี่เนี่ยเปิดตัวว่ากำลังคบหาอยู่กับสาวเซ็กซี่เบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยแหละนะฮะแถมยังโพสต์ภาพสุดหวานคลั่งรักแบบขั้นสุดจนเอาทำเอาหลายคนอิจฉาซึ่งก็มีทั้งคนที่ร่วมยินดีแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์รูปคลั่งรักที่ดูเกินเบอร์ไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพราะความที่ครูเต้ยเนี่ยหน้าไปละไม้คล้ายกับหนุ่มท็อปเลซี่ล็อกซี่นะครับก็เลยโดนหางเลขไปด้วยมีคนเข้าไปด่าผิดตัวซะงั้นจนครูเต้ยเนี่ยถึงกับต้องออกมาโพสต์ระบายบอกว่า ครับผมนี่แหละเต้ยเลซี่ล็อกซี่ผมก็อยู่ของผมแม่เมาะเมาะแม่แม่ก็เอากันไปด่าอีกแล้ว <laughs> นะฮะซึ่งหลังจากที่ครูเต้ยโพสต์ระบายออกไปเนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยจนต่อมาครูเต้ยก็เข้าไปเขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าไม่ได้โมโหนะครับแค่โพสต์ขำๆครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับ
ขณะที่ฝั่งของคุณท็อปเองนะฮะเห็นบอกว่ามีโพสต์ story ให้แฟนคลับส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกันใช่ไหมฮะซึ่งก็มีแฟนคลับคนหนึ่งอ่ะส่งคำถามมาหาคุณท็อป Lazyloxy นะบอกว่าครูเต้ยมีแผนจะปล่อยเพลงใหม่ไหมครับนะฮะ
อันนี้คือแกล้งหรือเปล่า
เหมือนปั่นแหละเหมือนแกล้งเหมือนปั่นแหละฮะซึ่งท็อปก็ได้ตอบกลับนะบอกว่าซิงเกิลหน้านะครับ
เออ เพลงหน้าอ้ายคล้ายเขา
เพลงหน้าอ้ายขายเขา
<laughs> ฝากติดตามด้วยครับหยอกหยอกเออเอาจริงถ้าดูเผินๆน่ะก็คล้ายกันเหมือนกันนะ
มีความคล้าย
ละไม้คล้ายคลึงหน้าหล่อหน้าผิวขาวเหมือนกันเลย
อ่าอ่าอ่าติตีนะ
เอ อ
ซึ่งครูเออซึ่งท็อปนะ
ก็ได้เขียนข้อความขอโทษครูเต้ยมาด้วยนะครับบอกว่าขอโทษครูเต้ยแล้วก็แท็กไปที่ครูเต้ยด้วยนะครับที่ทำให้โดนปั่นไปด้วยหลายคนว่าคล้ายว่าเหมือนบางทีผมก็ว่าคล้ายนะเพราะหน้าแบบผมมีทรงเหมือนหลายคนเลยแหละแซวเล่นแซวกันได้แต่อย่าเอามาเปรียบเทียบหรือทำให้เกิดปัญหากันเลยนะครับเพราะทุกคนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองอยู่แล้วยิ่งถ้าได้สัมผัสตัวตนอาจจะมองผมหรือครูเต้ยไม่เหมือนใครเลยก็ได้นะ
อ่า
ซึ่งครูเต้ยก็แชร์ข้อความของท็อปเลซี่ล็อกซี่ในสตอรี่ของตัวเองด้วยพร้อมข้อความตัวใหญ่ว่าหน้าอ้ายคล้ายเขาเออ
เพลงนี้ต้องมานะฮะซิงเกิลเพลงหน้าอ้ายคล้ายเขานะ
เอาฉันติดนะ
ฮะ อีกหนึ่งเป็นสายแรปเปอร์อีกหนึ่งเป็นสายลูกทุ่งนะฮะลูกทุ่งสตริง
ไม่ติดนะเธอ ไม่ติด
ไม่ติดอะไร
สองคนเนี้ยไม่ติดเลย
เขาอะติด
ติดอะไร
ติดติดเธอเนี่ยแหละ
ฉันไม่ติดคืออะไรไม่ติดเรื่องความหล่อของทั้งคู่เธอเข้าใจว่าอะไร
อ๋อนึกว่าได้หมดไม่ติดแต่เขาอะต้องถามเขาก่อน
ก็ก็ด้วย
ต้องถามทางเขาเนาะเขาน่าจะติดนะดูทรงแล้วนะถ้าหากจะแฟนของท็อปเป็น เบียร์เดอะไวท์ขนาดนั้นทั้งสวยทั้งเซ็กซี่นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวปลดก่อน